สนับสนุนโดย Limelight Avenue ไลฟ์สไตล์มอลพอดีกับชีวิตในเมือง Limelight Avenue
Yesterday ร้อยหกจุดห้า ร้อยหกจุดห้า เพลงดีๆ ความทรงจำดีๆ ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
เข้าสู่ช่วง Talk in Trend ช่วงสุดท้ายค่ะ ซึ่งเรารีบต่อสายด่วนเลยนะคะ ถึงผู้ที่ดำเนินการประสานงานภูเก็ตไบค์วีคปี สองพันสิบห้า ครั้งนี้ก็คือคุณวิทยาสิงคาละหรือหลายๆท่าน รู้จักดีในนามของคุณชูมันนั่นเอง ซึ่งอยู่ในสายแล้ว สวัสดีค่ะ คุณชูมันคะ
ครับสวัสดีครับคุณนกครับ
ยังอยู่นะคะ
ครับยังอยู่ครับ
ค่ะ เรื่องของงานภูเก็ตไบค์วีคครั้งนี้รู้สึกจะเริ่มพรุ่งนี้แล้วใช่ไหมคะ
ใช่ครับคุณนกครับ
ความเป็นมาและวัตถุประสงค์ของการจัดงานเริ่มมายังไงคะ
ครับ งานภูเก็ตไบค์วีคครับ ได้เริ่มเมื่อปีครั้งแรกเลยปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด เมื่อ ยี่สิบ ปีที่แล้วครับตอนนั้นพวกบิ๊กไบค์ในจังหวัดภูเก็ตเราเนี่ยครับ
โอ้โห
คิดกันว่าเราจะทำยังไงดีเพื่อให้บ้านเราเป็นจุดศูนย์รวมของคนที่ขี่บิ๊กไบค์ทั้งคนไทยและชาวต่างชาตินะครับ
ค่ะ ค่ะ
อย่างน้อยๆก็เป็นช่องทางหนึ่งที่สามารถจะส่งเสริมการท่องเที่ยวได้ด้วย เพราะว่าบุคคลเหล่านี้เพื่อนเหล่านี้ก็เรามาก็มีการจับจ่ายใช้สอยกันในพื้นที่ในจังหวัดภูเก็ตบ้านเราอะนะครับผมครับครับ
ค่ะ นี่คือจัดเริ่มจัดมาครั้งแรกเป็นยังไงคะ แล้วมันค่อยๆเติบโตขึ้นยังไง
ครั้งแรกครับเราเราจัดกันเมื่อครั้งแรกเมื่อ ยี่สิบ ปีที่แล้วเนี่ยครับ ตอนนั้นเรามีรถเข้าร่วมแค่เพียง
ค่ะ
หนึ่งร้อยห้าสิบ คัน มีเพื่อนสมาชิกที่เดินทางมาจากกรุงเทพ
ค่ะ
แล้วก็ที่จังหวัดภูเก็ตเราเนี่ยเรามีเพื่อนจากมาเลสิงคโปร์เดินทางมาครึ่งทางนะครับ มาเจอที่นี่ก็ตอนนั้นก็รวมได้ประมาณ สามร้อย กว่าคนครับ
ค่ะ
ครับ แล้วหลังจากนั้นก็มากันติดต่อกันมาเรื่อยๆ จนเป็นที่รู้กันว่าจังหวัดภูเก็ตเป็นจุดที่จะให้เพื่อน biker ทั้งหมดเนี่ยครับ เวลาในช่วงสงกรานต์ก็มาเจอกันที่นี่ครับ และปีที่ผ่านมาเราก็มีคนเข้ามาร่วมในจังหวัดภูเก็ตที่เป็นบิ๊กไบค์ที่ขี่เข้ามาก็เกือบ หนึ่งหมื่น คนนะครับ ครับมากกว่าประมาณ
ค่ะ
ห้าพัน คันครับ
ค่ะ
ครับ
ที่ผ่านมาเราจัดที่ป่าตองตลอดเลยเหรอคะ หรือว่าที่ไหนอะคะ
ครับ กิจกรรมได้จัดให้มีปีนี้นะครับ ให้มีเกิดขึ้นสองที่ครับ
ค่ะ ค่ะ
ช่วงแรกนะครับ ตั้งแต่พรุ่งนี้วันที่ สิบเอ็ด สิบสอง ก็จะเป็นงานภูเก็ตไบค์วีค
ค่ะ
on the Beach
ค่ะ
จะตรงกับช่วงประเพณีสงกรานต์ปีใหม่ของไทยเราพอดีนะครับ จัดที่สวนสาธารณะโลมาหาดป่าตองครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ส่วนช่วงที่สองก็จัดที่บริเวณสะพานหินในวันที่ สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ครับ อาทิตย์ถัดไปครับ
ค่ะ
ครับ
ก็คือต่อเนื่องกันเลย แต่ว่าเป็นคอนเซปต์เดียวกันของภูเก็ตไบค์วีคเหมือนกัน
ใช่ครับ เพราะว่า คนที่นักท่องเที่ยวที่เข้ามาก็ทยอยเข้ามาเป็นช่วงระยะระยะ ซึ่งตลาดกลุ่มลูกค้าที่มาในช่วงแรกที่เทศกาลสงกรานต์ที่ป่าตองเราเนี่ยนะครับ ก็น่าจะเป็นนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติที่ประมาณสัก เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ
ค่ะ
แล้วก็ช่วงที่สองก็ในช่วงที่เป็นสะพานหินวันที่ สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ก็จะเป็นผู้ขับขี่ที่เดินมาจากทั่วประเทศไทย เพราะว่าช่วงสงกรานต์เขาก็จะอยู่บ้านกันอะไรเงี้ยนะครับ แต่หลังจากนั้นก็เดินทางมาเที่ยวที่ภูเก็ตกันครับครับ
ค่ะ ค่ะ ในส่วนของช่วงที่ป่าตองก่อนนะคะ ตอนแรกที่อยู่หน้าหาดเป็นสงกรานต์ on the beach เนี่ยนะคะ กิจกรรมมีอะไรบ้างคะ
ครับกิจกรรมเริ่มตั้งแต่พรุ่งนี้ครับ ขบวนเนี่ยจะมีคณะขบวนชุดใหญ่นะครับ
ค่ะ
เดินทางมาจากแต่ละประเทศ ซึ่งเราคาดว่าเขาเขาออกเดินทางเช้าก็จะมาถึงที่ด่านท่าชัย ช่วงประมาณสักบ่ายโมงบ่ายสองพอเวลาบ่ายสามโมงครับ เราก็จะมีการปล่อยขบวนชุดใหญ่เลยครับ อาจจะเป็นการปิดถนนสักช่วงระยะหนึ่งครับ ให้ขบวนได้ผ่าน ซึ่งนำโดยตำรวจทางหลวง เราจะออกจากด่านท่าชัยเวลาบ่ายสามแล้วก็เข้ามาพื้นที่ป่าตองประมาณสี่โมงเย็น
ค่ะ
แล้วก็ช่วงสี่โมงเย็นก็ทาง ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดภูเก็ตนะครับ ร่วมกับทางสภ.กระทู้แล้วก็เจ้าหน้าที่ตำรวจหลายๆฝ่ายเราก็จะมีการรณรงค์เรื่องของการขับขี่ปลอดภัยสวมหมวกกันน็อกแล้วก็เมาไม่ขับนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งตรงกับช่วงสงกรานต์มีการมอบหมวกกันน็อกให้กับชุมชนในป่าตองนะครับ
อืม
และหลังจากนั้นก็เป็นเวลาประมาณห้าโมงครึ่งก็จะมีการขับขี่ขบวนนานาชาติครับแห่ไปรอบหาดป่าตองรวมระยะทางประมาณ
ค่ะ
สี่ถึงห้า กิโลเมตร แต่ขบวนนี้เรามีเป็นพันๆคันเลยนะครับ
ค่ะ
ให้ทุกคนได้ชมได้ดูได้มาร่วมกันครับ และต่อจากนั้นก็จะมีเข้าสู่พิธีเปิดในช่วงกลางคืนครับ
ค่ะ
เวลาหนึ่งทุ่มโดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดท่านนิสิตจันทร์สมวงศ์ร่วมกับทางนายกเทศมนตรีเมืองป่าตองครับ คุณเฉลิมลักษณ์เก็บทรัพย์ และก็การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย
ค่ะ
และก็อีกทุกภาคภาคส่วนนะครับ เข้ามาอยู่ช่วยกันในช่วงของพิธีเปิดครับครับผม
ค่ะ พิธีเปิด
และต่อจากนั้นก็เป็นคอนเสิร์ตของคุณไมเคิลตังนะครับ แล้วก็ วันถัดไปก็จะเป็นวันที่สิบสองครับ
ค่ะ
ก็จะมีตอนเที่ยงนะครับ ก็จะมีการ มาใช้พื้นที่ของประเทศมาเลเซียในการจัดแถลงข่าวการแข่งขันมอเตอร์ไซค์ชิงแชมป์โลก World MotoGP ที่โรงแรมเอสแลนด์
ค่ะ
ครับ แล้วก็ช่วงบ่ายโมงทางกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาก็ได้จัด กิจกรรมที่เป็นประโยชน์กับคนไทยเราครับ เรื่องของอาเซียน Big Bike Forum ในการนำผู้นำแต่ละประเทศ
อืม
ซึ่งจะมีผู้นำของแต่ละประเทศอย่างเช่นมีดาโตอาซีซันจากการท่องเที่ยวประเทศมาเลเซียเข้ามาเป็นวิทยากรในการนำผู้นำแต่ละประเทศทั้งสิบประเทศอาเซียนมาแชร์ประสบการณ์โดยการทางกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาก็จะเอาข้อมูลเหล่านี้นะครับไปเป็นประโยชน์ในการที่จะใช้ศึกษาช่องทางทางบกกั
ค่ะ
การเปิดตลาดอาเซียนสิบปีข้างหน้าเนี่ยนะครับ
ค่ะ
และต่อจากนั้นก็จะมีการจัดกิจกรรมให้มี งานเลี้ยง Grand วี ไอ พี Grand Dinner ซึ่งเป็นการต้อนรับแขกนานาชาติอีกครั้งหนึ่งที่โรงแรมเกสแลนด์
ค่ะ
ส่วนที่เวทีกลางครับก็จะมีการประกวด Tattoo Contest มีการประกวดรถ ครับผม
ค่ะ
ก็ถัดไปก็เป็นวันที่ สิบสาม วันสงกรานต์ครับก็จะมีการนำประเพณีของไทยให้นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติได้รู้จักมีการรดน้ำดำหัวผู้ใหญ่และก็ร่วมเล่นน้ำสงกรานต์กันส่วนกลางคืนที่เวทีกลางก็จะมีการประกวดมิสภูเก็ตไบค์วีครอบชิงชนะเลิศครับซึ่งปีนี้มีสาวงามเข้ามาร่วมเยอะมากครับผมครับ
อืม ค่ะ
ก็ในป่าตองก็คงจะเป็นกิจกรรมไฮไลท์ประมาณนี้นะครับผมครับ
ค่ะ แล้วอย่างนี้เนี่ยถ้าสมมุติว่าสำหรับผู้ชมทั่วไปคือบุคคลทั่วไปถึงแม้ไม่ได้ขับขี่รถมอเตอร์ไซค์ก็สามารถร่วมกิจกรรมได้ทั้งหมดใช่ไหมคะอืม
อยากให้ไปร่วมเลยครับเพราะว่ากิจกรรมดีๆอย่างนี้เดี๋ยวนี้มันจะมีเด็ก รุ่นใหม่เยอะครับที่หันมาชอบในเรื่องของการขับขี่บิ๊กไบค์นะครับบางท่านก็ขี่รถเล็กมาก่อนแต่พอขยับขยายด้วยเรื่องของเงินเรื่องงานต่างๆได้ก็ชอบก็
ค่ะ ค่ะ
มาดูกันนะครับ
ค่ะ
ที่สำคัญเราก็จะมี บูธที่นำพวกอุปกรณ์ต่างๆเกี่ยวกับบิ๊กไบค์ซึ่งเราจะหาชมไม่ได้ในที่อื่นเพราะว่าจะมีตัวแทนมาจากแต่ละประเทศแต่ละประเทศนำของดีๆมาโชว์กันมาแลกเปลี่ยนกันนะครับอยากให้เข้าไปชมครับผมและก็ที่สำคัญก็คือเราได้นำรถของคนที่มีชื่อเสียงในจังหวัดภูเก็ตเนี่ยครับ
ค่ะ
แล้วก็มีราคาแพงและหาชมได้ยากนะครับบางคันก็เป็นรถเก่าเก็บอย่างเงี้ยครับมาโชว์กันเต็มพื้นที่เลยครับ
ค่ะ
ครับผม
สำหรับผู้ที่สนใจอยากจะติดตามว่ามีกำหนดการวันกิจกรรมวันนี้อยู่ตรงนี้มีอะไรรายละเอียดจะขอดูหรือไปชมรายละเอียดหรืออยากได้ตารางจัดงานทั้งหมดจะจะไปดูได้ที่ไหนยังไงคะอืม
ครับยินดีครับอย่างน้อยๆลองเข้าไปดูที่เว็บไซต์ของคณะกรรมการจัดงานเลยนะครับ
ค่ะ
ดับเบิลยู ดับเบิลยู ดอท ภูเก็ตไบค์วีค ดอท คอม ครับ
อ๋อ ภูเก็ตไบค์วีคดอทคอม
ที่เลยครับ
เลยนะคะ
ครับ ภูเก็ตไบค์วีค ดอท คอม ครับ
เข้าไปดูรายละเอียดได้เลยว่าวันไหนจะมีอะไรยังไงบ้างกิจกรรมมีอะไรนะคะ ค่ะ
ครับคุณนกครับ
ในส่วนของในเมืองล่ะคะของสะพานหินเนี่ยจะมีกิจกรรมอะไรบ้างคะ อืม
กิจกรรมที่จัดขึ้นในเมืองเนื่องจากว่า ในเมืองภูเก็ตเรามีของดีเยอะครับนอกเหนือจากเราไปเที่ยวป่าตองแล้วเราอยากพยายามจะให้นักท่องเที่ยวที่มาภูเก็ตได้รู้จักตัวเมืองภูเก็ตในเรื่องของโอทาวซึ่งมันเรามีของดีเยอะครับเป็นถนนวัฒนธรรมเป็นอาคารชิโนโปรตุเกสครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ ความที่ คนที่มาท่องเที่ยวรู้จักแต่ป่าตองตลอดป่าตองตลอดนะครับในเมืองก็อาหารการกินชีวิตการเป็นอยู่ก็ไม่ได้แพงเหมือนกับแหล่งท่องเที่ยวแค่อย่างเดียวนะครับเราจะได้เจออีกมุมมองหนึ่งแล้วก็กิจกรรมที่จัดให้มีเกิดขึ้นก็มีการขับขี่รถเป็นขบวนในวันที่ สิบแปด นะครับแนะนำเส้นทางที่น่าท่องเที่ยวในจังหวัดภูเก็ตอย่างเช่นพาไปเที่ยวถนนถลาง
ค่ะ
พาไปที่อ่าวฉลองแล้วก็ไปเที่ยวแหลมพรหมเทพด้วยครับก่อนที่จะกลับเข้ามาที่พื้นที่ในเมืองเราก็จะมีพิธีเปิดกันในวันที่
ค่ะ
สิบแปด ครับ
ค่ะ
ครับโดยทางท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตครับคุณไพบูลย์ปกติสิงห์และก็ทางนายกนครเมืองภูเก็ตครับ
ค่ะ
สมใจนะครับแล้วก็หลายๆองค์กรครับไม่ว่าจะเป็นทหารเรือหรือ
ค่ะ
ทางเพื่อนเจ้าหน้าที่ตำรวจและก็มูลนิธิต่างๆนะครับก็เข้ามาให้ความร่วมมือช่วยกันครับค่ำคืนนี้เรามีคอนเสิร์ตคาราบาวด้วยครับเป็นคอน
ในเมืองนะคะ คอนเสิร์ตคาราบาวอยู่ในเมืองเหรอคะ
ใช่ครับ
อืม
วันที่สิบเจ็ดจะเป็นโป่งหินเหล็กไฟครับวันที่สิบแปดก็จะเป็นคอนเสิร์ตคาราบาวครับเต็มวงครับแล้วก็มีเพื่อนดาราศิลปินมากันเยอะมากครับมาขึ้นเวทีครับครับ
ค่ะ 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 คาดหวังอะไรกับการจัดงานภูเก็ตไบค์วีคปีนี้บ้างคะ
ครับอย่างน้อยที่สุดเราก็จะเป็นอยากให้ภูเก็ตไบค์วีคเป็นส่วนหนึ่งของกิจกรรมในจังหวัดภูเก็ตนะครับเราได้เป็นส่วนหนึ่งที่คอยช่วยให้มีสีสันและกันครับที่จะคอยกระตุ้นส่งเสริมในเรื่องของการท่องเที่ยวและที่สำคัญตอนนี้เราก็อยากให้คนในจังหวัดภูเก็ตร่วมกันเป็นเจ้าภาพครับเพราะว่าคนที่ขี่บิ๊กไบค์ก็มาจาก ทุกมุมของเกาะนะครับตั้งแต่อบตไม้ขาว ลงมาศรีสุนทรป่าตองกำมะลาเชิงทะเลอ่าวมะขามกระตะกันลน กับคือคือคนที่ขี่บิ๊กไบค์เข้ามาคือคนในพื้นที่เกาะบ้านเราเนี่ยครับเรามีเพื่อนสมาชิกที่ร่วมกันจัดงานประมาณเกือบหนึ่งร้อยคนเพราะฉะนั้นเนี่ย
ค่ะ
เราก็มาจากคนในที่นี่ทั้งหมดนะครับเพราะฉะนั้นเราก็อยากให้งานเนี่ยเป็นงานของคนภูเก็ตเราทำเพื่อบ้านเราแล้วก็คอยต้อนรับแขกที่เดินทางมาให้ทุกคนมีรอยยิ้มกลับไปให้ได้นะครับครับ
ค่ะ คุณชูมันคะ มีหน่วยงานไหนหรือใครเข้ามาส่งเสริมสนับสนุนการจัดงานบ้างไหมคะ อืม ที่อยากจะขอบคุณอยากจะฝากไปอย่างเงี้ยค่ะ อืม
ก็คงจะไม่พ้นจังหวัดภูเก็ตครับโดยท่านนิจิตวิสิทธิ์จันทร์สมวงศ์ครับ
ค่ะ
ท่านเป็นประธานการดำเนินการจัดงานแล้วเราก็ยังมีกองทัพเรือภาคที่สามเทศบาลนครเมืองป่าตองเทศบาลนครภูเก็ตองค์การบริหารส่วนจังหวัด
ค่ะ
นะครับทัพเรือภาคที่สาม
ค่ะ
แล้วก็เรายังมีเพื่อนชมรมต่างๆที่ขี่รถมอเตอร์ไซค์ในจังหวัดภูเก็ตทุกชมรมที่สำคัญขาดไม่ได้คือการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยซึ่งคอยให้การสนับสนุนในเรื่องของการเดินทางและทำงานเป็นทีมนะครับและเราก็ยังได้เพื่อนจากอปปลมูลนิธิกุศลธรรม และที่สำคัญครับปีนี้เราได้รับ เขาเรียกว่าความอนุเคราะห์กับโครงการนะครับในเรื่องของการส่งเสริมและความปลอดภัยเมาไม่ขับโดยท่านพลตำรวจโทเดชาบุตรน้ำเพชรผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคแปดนะครับ
ค่ะ ค่ะ
มาเป็นที่ปรึกษาให้ด้วยครับผมครับ
ค่ะ มีคำถามจากทางบ้านค่ะ บอกว่าปีนี้มีรถบิ๊กไบค์เพิ่มขึ้นมาเยอะไหม <laughs>
เอ่อผมเราตั้งเป้าไว้จะให้มากขึ้นกว่าเดิมนะครับปีที่แล้วเรามีอยู่ประมาณ
ค่ะ
ห้าพัน คันณตอนนี้นะครับผ่านมาวันแรกยังไม่ถึงงานนะครับที่ด่านเราก็จะมีเจ้าหน้าที่คอยตรวจนับให้อยู่นะครับที่เราแตะไปที่เกือบพันคันแล้วครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็หวังไว้ว่าในช่วงเศรษฐกิจที่กำลังโดยรวมที่แย่ๆอย่างนี้นะครับเราก็อยากให้คนมาท่องเที่ยวมาจับจ่ายใช้สอยในบ้านเรามากขึ้นเราก็ตั้งเป้าไว้ถึง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
หนึ่งหมื่น คันนะครับทำได้มากน้อยแค่ไหนก็อยู่ที่คนบ้านเราเนี่ยต้องช่วยกันครับคุณนก
ค่ะ ค่ะ ยังมีคำถามจากทางบ้านมาเรื่อยๆนะคะคุณผู้ชมยังส่งมาได้ที่
ครับครับ
ศูนย์ แปด หนึ่ง แป เก้า สี่ ห้า สี่ เจ็ด เจ็ด หรือในหน้าแฟนเพจของนิยาทอล์กนั่นเองนะคะ มีน่าจะเป็นสาวนะคะที่ส่งเข้ามาเป็นผู้หญิงนะคะ ถ้าจะประกวดมิสภูเก็ตไบค์วีคตอนนี้ยังทันหรือเปล่าคะ
รอบแรกได้จัดไปแล้วที่เซ็นทรัลเฟสติวัลนะครับแล้วก็ต่อไปรอบต่อไปนะครับจะมีการคัดตัวในวันพรุ่งนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ที่จังซีลอนนะครับเวลาประมาณบ่ายสองถ้าสนใจยังไงก็ไปคัดเลือกก่อนนะครับเพราะว่าปีนี้ มีสาวสวยที่เดินทางมาจากทั่วประเทศไทยทั้งชาวไทยและชาวต่างชาตินะครับลงมาสมัครกันเยอะมากครับ
ค่ะ หมายความว่าสมัครยังทันใช่ไหมคะตอนนี้ อืม
ทันครับถ้าเขามีความพร้อมที่จะลงสมัครก็อยากให้ไปรวมตัวกันพรุ่งนี้นะครับที่ห้างจังซีลอนครับเพราะว่าที่เซ็นทรัลเฟสติวัลเราก็ได้จัดกิจกรรมเปิดตัวไปแล้วรอบหนึ่งนะครับเมื่อสองวันที่ผ่านมาครับครับผม
พรุ่ง ค่ะ คุณผู้ชม ยังทันนะคะ พรุ่งนี้ไปเจอกัน พรุ่งนี้ก็คือวันที่ สิบเอ็ด เมษายนนะคะ ที่จังซีลอนประมาณกี่โมงคะ
ครับ พรุ่งนี้ประมาณบ่ายสองครับซึ่งหรืออีกส่วนหนึ่งก็ลองโทรเข้าไปที่
ค่ะ
Aero Media นะครับซึ่งเขาเป็นเมนหลักในการจัดการประกวดคราวนี้นะครับ
ค่ะ
Aero Media เขาจะทำพวกป้ายโฆษณาอยู่กันตามเห็นเบอร์โทรได้ง่ายนะครับก็จะมีประกาศอยู่ตามทั่วไปตามตามถนนนะครับผมครับ
ค่ะ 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 ถามว่าการประกวด Miss ภูเก็ตรู้สึกจะเป็นที่สนใจเยอะเหลือเกิน สงสัยผู้ชมจะเป็นสุภาพสตรีซะส่วนใหญ่ เขาถามว่าการประกวด Miss ภูเก็ตไบค์วีคมีเกณฑ์ตัดสินอะไรบ้างคะ มีกำหนดคุณสมบัติไว้หรือเปล่าคะ อืม
ครับก็ แบ่งเป็นสองส่วนครับส่วนของในเรื่องของสัดส่วน รูปร่างหน้าตาก็ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในเรื่องของความสาความรู้ความสามารถนะครับผมครับครับ
ค่ะ แล้วกำหนดเรากำหนดอายุหรือคุณสมบัติอะไรยังไงไว้ไหมคะ
ครับ
อืม
ก็อายุก็ น่าจะมากกว่าสิบห้าขึ้นไปสิบแปดขึ้นไปนะครับตามกฎหมายนะครับแต่ส่วนเรื่องของ
ค่ะ ค่ะ
อายุมากน้อยขนาดไหนผมผมว่าลองเข้ามาประกวดก่อนดีกว่าครับคุณนกว่ายังไงดีครับ
คือมา มา มาคัดดูก่อน อ่า ใช่ไหมคะ
ครับครับผมใช่ครับใช่ครับ
มี มี มีพื้นที่โซนอื่นนะคะ ที่ส่งคำถามเข้ามาบอกว่าจัดกิจกรรมภูเก็ตไบค์วีคจัดที่ป่าตองทุกปีเลยเหรอ มีแผนจะขยายไปจัดโซนอื่นๆอีกบ้างไหมคะ อืม
ตอนนี้กิจกรรมได้จัดไปที่สองกิจกรรมสองที่แล้วนะครับก็คือโซนในเมืองด้วยนะครับปีนี้และเป็นปีที่สองปีที่ปีที่ปีที่แล้วเนี่ยครับในช่วงแรกก็จะเป็นช่วงที่หาดป่าตองแล้วก็พออาทิตย์ถัดไปในปลายอาทิตย์นะครับก็จะย้ายมาที่สะพานหินนะครับซึ่งเป็นในตัวเมือง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ถ้าจะให้จัดที่อื่นอีกทีนี้ก็ลองมาคุยกันดูครับ ครับ
<laughs> แต่ว่าถ้าสนใจอยากจะสนับสนุนส่งเสริมยังไงเข้าไปติดต่อคุณชูมันได้เลย ที่ไหนยังไงคะ
ให้กรรมการทำงานครับเข้าไปที่เว็บไซต์แล้วก็ลงทะเบียนแล้วก็มีติชมอะไรยังไงก็
ค่ะ
อยากเก็บข้อมูลทั้งหมดไว้นะครับเพื่อมามามาปรับปรุงเพื่อเพราะเราก็เป็นทีมงานอาสาสมัครกันทั้งหมดนะครับกิจกรรมไม่ได้มุ่งเน้นผลกำไรตอบแทนเป็นเรื่องของเงินทองแต่เราเน้นที่จะให้ได้มีการทำงานร่วมกันเป็นมากกว่าครับผมครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะสุดท้ายค่ะคุณชูมันมีอะไรอยากจะฝากถึงคุณผู้ชมทางบ้านคะไม่ว่าจะฝากเรื่องงานหรือว่ากิจกรรมต่างๆเชิญค่ะ
ครับ ก็ให้ขอเรียนเชิญท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทางบ้านนะครับเข้ามาเป็นเจ้าภาพร่วมกันกับเราแล้วก็จะมีช่วงนี้มีรถมอเตอร์ไซค์เข้าออกเยอะ บางคันก็จะมีเสียงดังบ้างไปบ้างอะไรเนี่ยครับแต่แต่เราก็พยายามที่จะ รักษาให้อยู่บนมาตรฐานพื้นฐานตาม กฎหมายขนส่งนะครับไม่ไม่อยากให้มันเป็นอะไรที่ดูแลไม่ดีและผิดกฎหมายเพราะฉะนั้นเนี่ย ท่านผู้ชมท่านท่านผู้ฟังที่อยู่ทางบ้านก็ถ้าเกิดมีรถเสียข้างทางหรือยังไงก็ช่วยช่วยกันดูแลแล้วกันนะครับแล้วก็อยากให้มันกิจกรรมทั้งในพื้นที่หาดป่าตองวันที่สิบเอ็ด สิบสอง สิบเจ็ด สิบเอ็ด สิบสอง สิบสามที่บริเวณสวนโลมาหาดป่าตองครับแล้วก็ในช่วงที่สองก็เป็นช่วงสิบเจ็ด
ค่ะ
สิบแปด สิบเก้าที่บริเวณ อ่าสวนปลายแหลมสะพานหินนะครับของบ้านเราครับแล้วก็
ค่ะ
กิจกรรมยังมีดีๆอีกเยอะครับที่ให้ดูไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการประกวดรถการประกวดมิสภูเก็ตไบค์วีคแล้วก็มีมีการเขาเรียกว่าการขับขี่เชิงทักษะนะครับมีการแข่งขันรถยิมคาน่าที่ปลายแหลมสะพานหินในวันที่สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้าเชิงทักษะซึ่งทางรวมพงษ์มอเตอร์เขาเป็นผู้ให้การสนับสนุนและนอกเหนือจากนั้นเราก็จะมี ขี่ ขบวนสันติภาพเพื่อที่จะผลักดันให้มันมีเรื่องของการสนับสนุนข้อกฎหมายต่างๆนะครับแล้วก็รายได้นะครับจากการจัดงานทั้งหมดเราก็จะนำไปคืนให้กับท้องที่ในจังหวัดภูเก็ตเราเนี่ยครับไม่ว่าจะเป็น ทางน้ำตกวังที่ ทางมูลที่ต่างๆที่ขอความช่วยเหลือมานะครับเราก็จะมีการจัดสรรอย่างน้อยก็มาเป็นเจ้าภาพด้วยกันนะครับแล้วจึงจะมี
ค่ะ
ทำให้เห็นรอยยิ้มจากนักท่องเที่ยวที่เดินทางมาในช่วงนี้นะครับช่วงสงกรานต์บ้านเราครับปีใหม่ไทยครับ
ค่ะก็ขอให้มีการขยับขยายงานเติบโตเป็นระดับนานาชาติเพิ่มมากขึ้นและเป็นสีสันของชาวภูเก็ตตลอดไปขอบพระคุณคุณชูมันค่ะ
ขอบพระคุณครับคุณนกครับขอบพระคุณครับ
ค่ะค่ะสวัสดีค่ะ และนั่นคือเสียงของคุณวิทยาสิงคาละนะคะผู้ดำเนินการประสานงานภูเก็ตไบค์วีค สองพันสิบห้า นั่นเองค่ะและขอบคุณสำหรับทีมงานที่จัดกิจกรรมทั้งสองกิจกรรมที่เราพูดคุยในรายการนิยาทอล์กวันนี้นะคะเข้าไปดูรายละเอียดในส่วนของภูเก็ตไบค์วีคที่เว็บไซต์ ภูเก็ตไบค์วีค ดอท คอม ได้ค่ะคุณผู้ชมอยากจะรู้ว่ารายละเอียดแต่ละวันเขามีอะไรยังไงกันบ้างนะคะและขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีของเราไม่ว่าจะเป็นแปดสิบแปดแลนด์เฮาส์ฮิลไซด์ภูเก็ตนะคะหรือว่าจะเป็นโรงเรียนในเครือขจรเกียรตินะคะปลูกฝังคุณธรรมนำการศึกษาพัฒนาสังคมลามไลท์อเวนิวห้างใหม่ใจกลางเมืองถนนเส้นดีบุกตัดใหม่นั่นเองแล้วก็โกปีช้ามด้วยจากโกปีเดอภูเก็ตหมดเวลาของนิยาทอล์กแล้วค่ะนิยาลาคุณผู้ชมไปก่อนสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ